สวัสดีครับ อยู่ที่ Donutguitar ห้าห้าห้า Shop ครับ วันนี้เรามาแกะของเล่นอีกแล้วครับ เอฟเฟกต์มาอีกแล้ว เราต้อง แกะของเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราเครียดกับอะไรเนี่ยเราต้อง อยากได้อะไรเราก็ซื้อครับ ใช่ไหมเอฟเฟกต์โอ้โห
ไปเร็ว กลับมาเร็ว
ดูสิ อะไรนะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมาก ผมซื้อแล้วก็ขายไปประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วครับ แน่นมาแล้ว โอ้โห นี่เลย Ibanez เอ เอฟ สอง นะครับ โอ้โห Paul Gilbert มาไอดอลเลยนะครับ แกะดูสิ โอ้โห แกะจากถุงก่อน ก็สวยมากนะครับ ข้างในก็คู่มือการใช้งาน โอ้โห วิธีปรับ เดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อยมา test เสียงกันนะครับ อืม ปึ๊บ โอ้โห สวยมากนะครับ สีสันก็ต้อง Paul Gilbert กันนะครับ ตัวนี้ ไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวเสียงกัน ขอบคุณครับ